สวัสดีค่ะช่องเจริญศรีแฟมิลีนะคะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยใส่บอนสีนะคะทุกคน อันนี้เรียกแล้วก็ตำอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้ามันเหลวๆก็ เปลือกไข่ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบว่าจะตำให้เหลวๆแล้วก็แบบว่าสมมติว่าเปลือกไข่กลายเป็นปุ๋ย ถ้าตำแหลกๆแล้วแล้วก็จะเอาไปใส่บอนสีที่แบบว่าต้นเล็กๆนะคะ ทุกคนถ้าเราตำแหลกแล้วแล้วก็เอาไปใส่เลยละค่ะ ก็ตำอยู่ตอนนี้แล้วก็ตำอยู่นะคะตำให้มันแหลกๆถ้ามันแหลกแล้วแล้วก็ เช่น ละเอียดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปตักใส่บอนสีเลยนะคะ นี่นะคะช้อนเราเตรียมมาด้วยเดี๋ยวเอาวางโค้กไว้ที่นี่เอ้ยวางที่ตำไว้ <laughs> ลงดาบใส่หมา แล้วก็เอาไปตักใส่เลยค่ะ ใส่เลยนะคะ แบบว่า ตัวเล็กๆแล้วก็แบบว่าจะเอาใส่ ตัวยังไงเลยจะไม่ค่อย แบบตัวที่มันเกิดแล้วอะนะคะเนี่ยทุกคนเราแบบว่าใส่ แบบนิดนึงนะเวลาต้นไหนเล็กมาก เลยทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ไข่ไก่แบบละเหลวมาก แล้วก็ตักใส่เลยเนี่ยบอนสีเรา แต่ว่ามันจะมีหลายต้น
และเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ
แค่นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ